หรือจะทนจะทนทนเอ้ย
มันยากมากเลยอ่ะ
เอ้ย
งอแงแล้วนะ ร้องไห้แล้วนะ
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
อันดูของใครนะค็อกเทลปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการสรรหาเล่น
สรรหา
ก็วันนี้เราจะมีเกมมาเล่นกันนะครับเกมมีชื่อว่าฟังให้ได้ตอบให้ถูกครับผม
แล้วพบกับพวกเรานะคะยี่สุนค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ผมนะฮะ YUKI ครับสวัสดีครับ
ผมครับอาร์มครับผมสวัสดีครับ ทีมงานเขาแบบว่าหลุดปากมาบอกอาร์ม
อืม
ว่าแบบว่าเกมเนี้ยใช้ทักษะภาษาอังกฤษระดับหนึ่งก็เลยแบบอยากถามพี่ๆเพื่อนๆว่าแบบว่าพอมีระดับอะไรกันไงกันอย่างนี้ใช่
ทำไมได้ปะ
พอได้ไหม
สำหรับผมสบายครับตอนม.ปลายเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษมา
อ๋อสบาย
อ่า เบเบได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วคิดว่าตัวเองได้แน่นอน
งั้นเรามาทดสอบกันดีกว่ามาอย่างเช่นมะม่วง
โอเค
Mango
mango
มีด
อีเอ้ยทำไมข้ามอ่ะ
อ้าวรอโทษ
เออทำไมข้ามมาเออ
แม่
งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มะม่วง
Mango
mango
สีเหลือง
Yellow
yellow
มีด
อีโต
อีโต
เตา
อังโลแฮ่
อังเลอเฮ้ย
ไปฟังกฎกติกากันดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปปิ้ว
กติกาเกมฟังให้ได้ตอบให้ถูก ทีมงานจะเอาเนื้อเพลงไปแปลภาษาใน Google Translate แล้วเปิดให้ฟังพร้อมอ่านเนื้อเพลง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องรีบแปลให้ออก และตอบให้ได้ว่าคือเพลงอะไร ถ้าตอบถูกจะได้คะแนนไป แต่ถ้าตอบผิดสิทธิ์ในการตอบจะเป็นของผู้แข่งขันคนอื่น ใครแพ้จะต้องได้รับบทลงโทษ
มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะเพลงแรกนะคะที่เราจะเปิดขึ้นมาคือเพลง
I don't have Louis Vuitton, have a large debt Nuon Nong Kong tears because I have to help my brother pay for the condo. Being with you is difficult.
นนโนอ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
พี่ไม่มีลุยวิตตอง
It's hard.
มีแต่นี่ก่อนโตตัวน้องคงน้ำตาน้องเพราะต้องช่วยพี่ผ่อนค่าคอนโดชื่อเพลงว่า
ไม่พี่ผ่อนค่าคอนโด
เอาละ
เฮ้ย
เอ้ยยา
เฮ้ยจริงนะเนี่ยไม่ตลก
เอาละ
คุณ YUKI ต้อง
หรือจะทนจะทนทนเอ้ย
โอ้โหเอาหมดทุกคำอ่ะ
ได้ซีนแล้ว ความเป็นศิลป์อังกฤษก็อย่างเงี้ยครับสบาย
อืม โอเค
โอเค
ต้องให้เขาแล้วเนาะจังหวะเนี้ย
Turn into love, love with all my heart, love only you, just let her know no more, the friend she trusted.
เฮ้ย
Only one person left where love can't be hidden. If you don't think so, just pretend I never said it.
คือเพลงอะไรอ่ะ
ทำไมมันกลายเป็นเกมจริงจังนะ
มันคือเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้ยยากจังอ่ะมันยากมากเลยอ่ะ
ยา ก งอแงแล้วนะ
ใบใบ
ยากจริงขอใบหน่อยได้ไหม
เออบายบาย
เป็นเพลงของวงพาร์กินสัน
อ่
ฮะ
เฮ้ย
า
เพื่อนรักของเดอะพากินสัน เปลี่ยนไปเป็นรักรักจนหมดหัวใจรักเพียงแต่เธอขอเพียง
เออ just let her know อ่ะ
ให้เธอ
อ๋อ
ใช่
รับรู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ขอทิชชู่ด้วยครับ ขอทิชชู่ด้วยครับทีมงานซับน้ำตาหน่อย
โหยากกว่าเพลงดีทีเดียวรายการนะ
ยากอ่ะเกมเนี้ยเหมือนเอาวีเจมาฆ่าเกม
If you let me be your friend, can't you play more than that? If I go over the line, can you take it? Please tell me where I stand. Are you standing in the same place?
มัน คือเพลงที่อยู่ในอันที่แล้วอะ
Stop playing with your friends. Stop playing too many friends to play.
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนค่ะของทินเบิร์ด
ใช่ ไม่ได้
ถูกต้องค่ะร้องไงร้องไง
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหม
ว่านั้นได้ไหม
ถูกต้อง
ร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้แล้วนะ
เอาสู้
ร้องไห้แล้วนะ จริงๆนั่นแหละเกมโหดร้ายกันจังอะ
If you know this should have loved each other for a long time, this is what I want. One having you near, just found out today, days with you in my heart. How good is it to have someone for us to love? You know, I've been a fan for a long time.
สนิทใจ
ใบให้ใบให้เป็นเพลงที่ศิลปินผู้ชายสองคนร้อง
อ้าวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละสองคนด้วยเหรอ
เอ้าไม่ใช่แล้ว
ของคนเลยเหรอ
ใช่ใช่
เออเป็น
สองคนร้อง
นักแสดงมาจากซีรีส์วาย
แคบมากอะนะแคบมาก
แคบมากเลยนะ
ซี
อะนะ
นี่ใบ
นิว
นูนิวอย่างเงี้ยเหรอ
นูนิวเหรอ
เออหนูนิวกับ
แต่กินมันมีเยอะมากเลยอะเสียตอนเนี้ยที่คู่อะ
เออมันมี
เออใช่ว่ะ
ตอนนี้คือแบบว่าซีรี
เออว่ะมัน
<laughs>
ส์วายคือแบบมีเกลื่อนประเทศ
เออว่ะ
เขาดังมาก
ก็หลายคู่อยู่
น่าจะเป็นเพลงล่าสุดที่ออกมา
ระดับโลก
ถ้ากูอินเตอร์มันต้องเป็น
เออต้อง
ไบวินเล่าใช่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ
เหรอไบวินเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาเพิ่มไหม
ขอไว้เพิ่มครับ
ขอเพิ่ม
มีคนหนึ่งออกเพลงแล้วมีท่าเต้นที่ฮิตมากในตอนนี้
ใช่เคยเพลงท่าเต้นฮิตมากใน TikTok อะ
ใครวะ
ใช่
กูต้องเต้นให้ดู
เต้นต้องเต้นแล้วแหละจังหวะนี้ทีมงานเต้นให้ดูหน่อยครับ
ได้นะ ได้ พีพีบิวกินเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่พี่พีบิวกิน
พีพีบิวกินบิวกิน
เนี่ยใช่ตาแววมาเลย
พีพี
ใช่
ประกาย
นี่ไง
พีเดี๋ยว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 ตึ๊ดตึ๊ด
ที่ชื่อเพลงภาษาอังกฤษชื่อเพลงอะไรวะ
แต่ไม่ใช่เพลงที่เต้นนะ
อ๋อไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่เพลงนี้เต้นเหรอ
เพลงนี้เขาร้องคู่กัน
อ๋อแต่คือเพลงนี้ร้องคู่กัน
แต่คนนะถูกแล้ว
ใช่
ลุงนี้ลุงนี้เป็นแฟนกันนานแล้วปะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เปล่า
หรือเปล่า
ใช่เปล่าสั่นเปล่าสั่นเปล่า
สั่นกระดิ่งเราไหมเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วร้องได้ใช่ไหม
ลุงนี้เป็นแฟนกันนานแล้วปะใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs> ได้เลย
เออ
งง
โทษทีช่วงนี้ไม่เคยมีเวลาให้คำว่าเหงาเออท่อนฮุกมาร้องยังไงนะ
ช่วงนี้ไม่ เวลาให้คำว่าเหงา
ข่าวรู้อย่างนี้นะ
อ๋อ
อ่าใช่อ๋อ
เดี๋ยวกลับดูซีรีส์ไว้ทุกเรื่องเลย
Black Sea soon morning cold night hold my hand Black Sea don't panic what to do hug me you Black Sea scare me might make her that must
หืม
ทำไมต้องมีแบล็ค
be difficult.
ต้องได้แล้วนะเพลงเนี้ย
เออ
keyword ชัดมากอ่า
keyword ชัดมาก
ใช่หรอ
เป็นศิลปินผู้หญิงร้อง
keyword ชัดมาก
คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
เอาเลย
ทะเลสีดำปะ
ทะเลสีดำอะนะ
ปะ
ไม่นานก็เช้า
ใช่ไหม
รู้ละ
รู้ล่ะ
รู้ล่ะ
ถูกต้อง
เอาช่วยกันหมดเลยอ่ะ
จังหวะนี้เกมนี้ต้องช่วยกันแล้วแหละจริงๆ
เนี่ยมัน The Black Sea มาเลยอ่ะ
เออ The Black Sea
เออ
เออ
ไปค่ะ
เลิกเป็นวีเจแล้วนะเป็นท้อ
Where do you press undo? Is there any way to make amends? This person just woke up. Late day come to know the day that there is no how quiet is it here?
เฮ้ย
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 Oh, you come
เฮ้ย
Undo ป่ะ
back to
เออ
กด
เฮ้ยจริง
เพราะว่ามีคำว่า undo
undo ตรงไหน
press undo?
อ๋อเห็นนะ
มีทางเลือกไหนให้แก้ตัว
เออมีคำว่า undo
ใช่ใช่เพลสใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
undo ของใครนะค็อกเทลป่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ป๊อปปองกูล
เออของป๊อปป่ะ
เออ
Don't love, don't care, don't have to be nice to me, don't love me, don't be jealous,
เฮ้ย
เฮ้ย
don't worry about me if you don't love, you don't have
นิวจิ๋วไม่รักไม่ต้องมาแคร์
ชื่อถูกไหมอีกทีเปล่า
อีกทีอะไรวะไม่เราไม่ต้องมาแคม
ไม่รักไม่ต้อง
เออใช่ไม่รักไม่
โอ้ โอ้ ไม่รักไม่ต้อง
ไม่รักไม่ต้อง ไม่ได้ขโมยนะ
<laughs>
ก็เหนื่อยอ่ะ เป็นทอแล้วนะทุกคน
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
Since the day I met you, I haven't
เฮ้ยได้เลยเหรอ
เฮ้ย
flower. To be beautiful, to be as beautiful as your smile.
ไหวพริบบุ้ย
เฮ้ยคุณยูกิ
นี่ไงต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะ
There has never been a
เป็น
จะเป็นของเธอ
night that I would look up at the
ของเธอเท่านั้น
เท่านั้น
stars in the sky.
อ๋อ
สั่นกระดิ่งกันสั่นกระดิ่งกัน
Because her eyes are.
อ่าน
เออ
ก็ ตั้งแต่กสินใช่ไหม
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า
ต่อจากนี้เพลงรัก
ถูกเพลง
ทุกเพลงจะเป็นของเธอคนเดียวเฮ้ยเท่านั้น
ใหม่เอาใหม่เรียบเรียงใหม่เรียบเรียงใหม่
ของเธอเท่านั้น
ของเธอ
เรียบเรียง
ของ
เท่านั้นของเธอ
ใหม่
เธอเท่านั้นของเธอเท่านั้น
เท่านั้น
จับเวลา10 วินาทีนะ
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอ
ถูกต้อง
Oh, my whole heart hurts. Why do I still endure it? How many more times do you start over, wicked people? My heart ached and almost died.
เพราะฉัน รัก
I can't be without you, because I'm in love with you.
เพลงอะไรเพลง
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
อะไรวะ
ตอนสอบเคยตั้งใจขนาดนี้ไหม
บอกเลยว่าตอนเรียนกับตอนสอบไม่ขนาดนี้เลยนะ
ผู้หญิงร้อง
อืมชื่อเขาคำรามได้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโบกี้ไลออน
เอ้ยใช่ใช่
เป็นเพื่อนสนิทกันเลย
โบกี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นโบกี้
งั้นใช่แล้วแหละโบกี้และเพลงอะไรอ่ะ
โบกี้โบกี้โอ้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
เพลงอะไรเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่า
กี่คน
เอาละ
คนใจร้าย
แป๊บนึงแป๊บนึงจะนอนกันเลย
เพลงอะไร
ใช่กำลังร้องอยู่เผื่อมันมีเนื้ออยู่ในนั้น
อ่า ปวดไปทางหัวใจอ่ะร้องต่อตอนเจ็บขาดเธอไม่ได้แต่ฉันนั้น
หู ลงใจ
เออ
โอ้ยไม่น่าพูดเลย
ลงใจ <laughs>
You have me, but who do I have? When I'm lonely, do I have the right to meet you?
อุ้ย
You still have me, but I don't know why.
ยูกิได้เลย เหรอยูกิอย่าพึ่งดี
My life is like no one else.
ถ้าผมร้องได้นิดเดียวอ่ะจำชื่อเพลงไม่ได้ด้วย
ไม่ต้องร้องก็ได้เอาแค่ชื่อเพลงให้ได้
เอาชื่อเพลง
ลองดู
อ่ะ
มันมีลงโทษไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออเชื่อได้เหรอว่าไม่มีอ่ะ
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
รู้ได้ไงวะ
เธอมีฉันปะ
ใช่
แล้ว
เอ้ยมีต่อมีต่อเออแล้วฉันนะ
มัน
เซฟ
แล้วฉันมีใครใช่บอ
ใช่ป่าวะ
มันเกิน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเหรอเธอมีฉันฉันมีใคร
ถูกต้อง
เออ <laughs>
Who wants to be a bad person? It's wrong that the heart doesn't remember that it shouldn't love anyone.
คนไม่ ดี
It hurts that everyone sees us as many hearts.
สองใจ ไป
I really hate myself for being unable to resist my heart.
เข้าไมค์ว่า
I agree with you because I love you.
ของ ใจค่ะ ของได้
ไม่แต่โปรดิวไม่เห็นนะเมื่อกี้นะ โปรดิวไม่เห็นแต่ตั้งก็ตากล้องเห็นหมดเลยนะเมื่อกี้นะ
เพลงไหนขอที่เพลงไหน
ขอชื่อเพลงทีนึง
สองใจค่ะไดโดฟิน
ถูกต้องค่ะ พี่แกแอบกระซิบเหรอ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่ได้กระซิบไม่ได้กระซิบ
ไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วย
สุดลิ้นเลยกันนะ
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
If love was born in a dream, we kissed without knowing each other. The calendar does not tell the night and day,
ปฏิทิน
as I never wanted.
หืม คุ้น
คนข้ามปี
คุ้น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 
เออเออคนข้ามปี
ใช่ใช่
เออ ใช่คนข้ามปีปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้จะทำไม่ใช่เธอ
หาความรักเธอในความ
ในความ
ของไดเพียงกับพี่ป๊อปปองกูล
ฝันเนี่ยความฝันดีม
เออ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ใช่ไหมค่ะก็
โหมันแปลแย่เหมือนกันเนาะ
รู้สึกว่าแบบว่า
แปลแบบเป็นคำ
อ่ะเมื่อกี้เหลือกี่เพลงไม่ได้ดูเลย
Cancelled that day I did not mean at that time, I stammered because I was impatient. Cancelled that day, you know I'm sorry, can you please start over? Because I'm not ready to love anyone but you.
ผู้หญิงร้องเพลงเนี้ยผู้หญิงร้อง
ใบไหม ตัวเล็กปุ๊กปิ๊ก อี เสียงใสกิ้ง
ไม่ใช่คมเองเออคมเองก็ตัวเล็ก
อ่าใช่แล้วแต่ว่าเพลงอะไร
เอ้ยคุมอิง
ไม่รู้เดา
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมปะวะ
เฮ้ยน่าจะใช่
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอิงค์วรันธร
ยังไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ มันต้องเป็นเพลงเศร้า
เป็นเพลงเศร้า feel แบบ อยากงองอนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมค่ะ
โอ้ยใช่
If I happen to be the one walking away, if I don't have to face all this, if I'm a mindless person, just forget anyone can do it. I probably forgot about you.
ลืมไม่ได้
ชื่อเพลงท่าครับของมิสเตอร์ทีม
วิเก่ง
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป
เอ้ย
Walking Away
What is true love at first sight? Is it because of you? Different from who I am from that day my heart felt everything is clear, it actually happened. Yes, it was a dream.
หึ
Found and understood, existed.
ไม่ปะ
เป็นวงดนตรี
ที่กำลังดังตอนนี้ปะ
เขาดังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาดังมานานแล้วอะ
ดังยุคก่อน
รักแรกพบไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
I have to go back. This would not need me. Tonight it must be over, let her stay with him. I don't want to waste time, it's not my place.
ใบให้เจ้าของเพลงเนี้ยเราเคยตอบมาแล้วในเกมนี้แหละเราตอบชื่อนักร้องคนนี้มาแล้ว
คือแทททู
เราวะ
ยี่สุดเป็นคนตอบด้วย
อืม
อ้าว
เอา
ผู้หญิง
ใบเพิ่ม MV อยู่ในงานปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่ง
นี่ของอิง
ของอิงรู้
ใช่ที่กำลังกลับอะไรวะ
เพลงล่าสุด
กลับก่อนนะ
เออฉันต้องขอ
ขอกลับก่อนนะเออ
ตอบเองทำไมตอบเองอ่ะ
กลับก่อนนะ
เออ
ใช่ไหมครับอิงค์วรันธร
ใช่ไหม
อิงเวลา
ถูกต้องค่ะ
อ่า
คะแนนเราออกมาแล้วแต่ตลกตรงที่คนที่ช่วยเขาอะคะแนนน้อยสุดเลย
ใครอ่ะ
สรุปคะแนนดีกว่า
ร้องไห้นะ
คนที่ได้คะแนนเยอะสุด YUKI 7 คะแนน
นักร้องอ่ะเนาะ
ที่สองของเรานะคะ
เดี๋ยวรู้เลย
น้องสุนได้ทั้งหมด5 คะแนน แล้วก็สุดท้ายเราไม่ต้องเดาว่าเป็นใครเพราะแชมป์เลือกแพ้มาตลอดตั้งแต่เกมแรกเกมนี้น้องอาร์มศักดิ์4 คะแนน โอเควันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกค่ะสนุกมาก
กดดันเครียด
แต่เกมนี้เครียดเครียดจริง
เครียดจริง
ขอหายใจหลายรอบมากเลยนะ
เกมนี้คือแบบยอมรับแบบเครียดจนแบบว่าถอนใจแบบ อะไรเนี่ยอะไรอีกอะอะไรอย่างเงี้ยจะแบบโอ้โหใช้แบบไหวพริบเยอะมากไหนจะแบบว่าต้องจำศัพท์บางคำที่แบบอยู่ที่เป็น keyword อะไรเงี้ย
อืม อยู่ในเพลงเออ
อืม
ใช่โหยากอยู่นะเกมเนี้ย
ใช่
เหมือนเอา VJ มาฆ่าเกมเนี้ย
งั้นพี่อยากให้น้องๆค่ะฝากช่องทางการติดตามของน้องๆหน่อยนิดนึง
ก็สำหรับหนูนะคะยี่สุนนะคะก็คือVBID นะคะก็คือ Love J8 นะคะ LOVE แล้วก็ J แล้วก็8ค่ะส่วนทาง Instagram นะคะสามารถไปกด follow กันได้ค่ะที่SWCHYY ค่ะ
ก็ผมก็ IDBB นะครับก็จะเป็น EYEUK แล้วก็1ครับแล้วก็ Instagram ก็จะเป็น UUUKI แล้วก็ .UUUKI
ของอาร์มนะครับผมก็จะเป็น VBID นะครับผม Love A4 ครับผม LOVE A4 ครับผมส่วน Instagram นะครับผมก็จะเป็นสักการะนนท์ครับ SAKKARANON ครับผมยังไงก็ฝากทุกๆคนแบบมาติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้กับช่อง 95 Club Entertainment ของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยครับ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่วันนี้ไม่จบไม่ใช่เหรอเอามาถึงโทษ
อ่ะ
ยัง
เลย
ยังไม่จบเหรอ
มันเหลือเนี่ยวันนี้มันมีบทลงโทษ
อุตส่าห์ตัดจบอย่างไวนึกว่าลืมหมดแล้วนะเนี่ย
เอาบทลงโทษวันนี้มันน่ารักน่ารัก
อ่า
น่ารักเท่ากับไม่มีอยู่จริงของทีมงาน
วันนี้อามสั่งต้องทำหน้าตาบูบี้พี่หนึ่งลูก
แต่ก็แบบน่ารัก
เอาจริงไหม
มูวี่แต่ก็น่ารัก
เอาจริงไหมไปเอาจากในคลิปต่างๆก็ได้นะ แล้วเราจะบูบี้ดูทั้งคลิปเลยนะเกมเนี้ย
โอเคค่ะ หนึ่งสองอ้าวนี่ทำไม่ทำแล้วเหรอ
นี่ไงก็รอหนึ่งสองสามไง
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
มันน่ารักไปเปล่า
ทำไมมันน่ารักวะ
โอ้
ชอบอ่ะชอบการที่แบบว่า
เก่งอะ
ชอบจังหวะเพื่อนชะโงกมาแล้วก็ขำอ่ะ
แลบลิ้นปินตาเลย
น่ารักไปอ่ะ หนึ่งสอง สาม อย่าทำหน้าเหมือนมดดิ
เล็บแล้วจากพี่มดไง เล็บแล้วจากพี่มดไง ได้ไหม
เอาอีกรูปนะ รูปสุดท้ายแล้วโอเคครับ
โอเคครับ